เรื่องราวของเคลลี่อันหนึ่งเนี่ยที่น่าสนใจมาจากคนขับแท็กซี่เชื้อชาติพม่านะที่ไปอาศัยอยู่ที่ซิดนีย์ เขาก็เล่าว่า เขาเคยต้องขับผ่าน ถนนเส้นนี้เนี่ย ในช่วงประมาณปี 2010 เขาก็เห็น เงาสีเทาๆของผู้หญิงคนหนึ่ง นั่งอยู่ที่เบาะด้านหลังรถของเขา เขาบรรยายว่า ผู้หญิงที่เขาเห็นน่ะเธอสวมชุดสีขาว แล้วก็มีผ้าสีขาวเนี่ย โพกบริเวณที่ศีรษะ คล้ายๆกับแม่ชีของคริสเตียน ใบหน้าของเธอเนี่ยดูจางๆเลือนลางมองไม่ออกมองไม่ชัด แต่พอจับได้ว่าใบหน้าของเธอเนี่ย เรียวยาวแล้วก็เธอเนี่ยมีดวงตาที่สีเขียวเข้ม ดวงตาเธอดูเศร้าสร้อยมากๆเขาบอกว่า เขายืนยันเลยว่าเธอนั่งอยู่ตรงนั้นจริงๆเธอมีตัวตนอยู่จริงๆ แต่ตอนที่เขาเห็นน่ะ เขามองไปได้สักพักแล้วเขาก็เหยียบเบรก จอดเพื่อหันไปดูให้แน่ใจว่าที่เขาเห็นเนี่ยมันมีตัวตนจริงๆ ปรากฏว่าหญิงสาวคนนั้นก็หายตัวไปละ แล้วเขาก็บอกว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเขาก็ขับมาที่เส้นนี้อีก เขาเนี่ยไปรับผู้โดยสารคนหนึ่งเพื่อที่จะพาไปสนามกีฬาซึ่งเคยรับผู้หญิงคนนี้ไปที่สนามกีฬาเนี่ยหลายครั้งละ ครั้งสุดท้ายที่ไปส่งผู้หญิงคนนี้เนี่ย ผู้หญิงคนนี้ ก็อยู่ดีๆก็หายตัวไปที่เบาะหลังเหมือนกัน เขามาพบภายหลังว่าผู้หญิงคนที่เขาไปรับอ่ะ เพิ่งเสียชีวิตก่อนหน้านี้ก่อนที่เขาไปรับครั้งสุดท้ายเนี่ย แค่ไม่กี่สัปดาห์ก่อนเท่านั้นเอง ดังนั้น สิ่งที่เขาเห็นเนี่ย ก็น่าจะเป็นวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นที่ยังมาทำกิจกรรมเหมือนเดิม เรื่องที่น่าสนใจก็คือมันมีกองถ่ายหนังเรื่องหนึ่ง ชื่อว่า The Parkway Haunting ในปี 2015 เขาก็มาทำ เรื่องจากเรื่องจริงเรื่องนี้เรื่องของผีวิญญาณเคลลี่เนี่ย ทั้งกองเนี่ยก็ไปถ่ายกันในช่วงกลางคืน ก็มีการจัดแสงมีนักแสดงที่ใส่ชุดสีขาว คล้ายกับแม่ชีคล้ายกับชุดแต่งงาน โปรดิวเซอร์ของกองถ่ายเนี่ยชื่อว่า เบียนซ่าเบียซี่ เธอก็ออกมาเล่าในภายหลังว่ามันมีวันหนึ่งเนี่ย ที่ทั้งกองถ่ายเนี่ยต้องหยุดถ่ายแล้วก็เลิกกองกันไปเลย